I was free to craft a new era.
เกมภาคนี้จะต่อจากภาคที่ สิบเอ็ดคือหลังจากที่เทพแห่งไฟลิวแข่งปลดปล่อยนาฬิกาทราย
It was with humility and restraint
และขึ้นเป็นผู้พิทักษ์แห่งกาลเวลา
that I approached this blank canvas.
เขาต้องเริ่มประวัติศาสตร์ ใหม่โดยการสร้างศักราชขึ้นมา
After careful preparation,
ใหม่ โดยไม่มีเหตุการณ์ครั้นอดีตมาเกี่ยวข้อง
I began work, painting over the darkness.
จึงได้ย้อนเวลากลับไปหลายล้านล้านปี
After eons passed,
ยุคกำเนิดจักรวาล
I sketched out the realms.
เมื่อกาล เวลาผ่านไปเขาก็ได้ร่าง
After eons more,
อาณาจักรต่างๆ
I brushed them in with life.
ขึ้นมาผ่านไปอีกหลายอสงไขย เขาก็ได้สร้างสิ่งมี ชีวิตในยุคศักราชใหม่นั้น
In my new era, all beings will have the opportunity
ทุกชีวิต ล้วนได้รับโอกาสพบความสงบสุข
to find peace.
แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับพวกมนุษย์ ที่จะต้องเลือกเอง
Whether or not they do will be their responsibility.
อำนาจที่ลิวคังทำได้มีเพียงเท่านี้เท่านั้น
For my
เรื่องราวของภาคนี้เริ่มต้นด้วยชางซุงที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้า
This elixir is crafted from an ancient recipe.
ชรา
It has Patrion flowers,
กำลังหลอกขายยาอายุวัฒนะให้กับชาวบ้านในเอาเวิร์นที่กำลังให้ความสนใจเขาอวดอ้างสรรพคุณยาวิเศษนี้
Margovian nectar, powdered teeth of an Arctican dragon.
มากมาย
All this and more,
มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ในมณฑลถัดไปชาวบ้านที่นั่น
infused with powerful Leporian magic.
ได้ซื้อยาวิเศษนี้ทุกโรคร้าย รวมถึงเชื้อ
There is a village in the next canton over,
ทาคัต หายไปเพียงชั่วข้ามคืน
where every...
จนมีลูกค้าเก่าคนหนึ่งมาโวยวายที่ร้าน ยาวิเศษตัวที่ชางซุงขายให้มานั้นทำให้ลูกสาวที่ป่วยของเขาเสียชีวิตลง เขาจึงได้นำยาตัวนี้ไปให้หมอหลวงของ
That is impossible.
จักรพรรดิดู
My magic could not have failed her.
นางบอ กว่ามันเป็นเพียงแค่ชาเขียวธรรมดา มาถึงตรงนี้ก็ไม่มีใครเชื่อชางซุงอีกต่อไป ยาของเขาเป็นอันขายไม่ออกครับ ในคืนที่ฝนตก ชางชุงทิ้งร่างปลอมชายชราออก นั่งหน้าเป็นตูดอยู่หน้าเกวียนขายยา ก็มีผู้สาวลึกลับนางหนึ่งยืนตากฝนเข้ามาคุยด้วย นางไม่ได้มา ต่อว่าสินค้า
Backwater folk are far more likely to trust a kindly old man.
แต่มา เพื่อยกระดับชางซุ ง อยากให้เขาเป็นจอมเวทผู้ยิ่ง ใหญ่อย่างที่ตอนนี้ที่เขาแซงทำมันอยู่
Here on behalf of a dissatisfied customer.
นางบอกว่านางคือผู้ไถ่บาปของชางซุง
I am your deliverer, Shang Tsung.
ให้ร่วมมือกับ นางนางจะยก
Join me,
ทุกอาณาจักรมาวางไว้แทบเท้าเอง
and I will put the realms at your feet.
ชางชุงยินดีรับข้อเสนอด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย Kung Lao กับ Raiden เป็นชาวไร่ชาวนาทำการเกษตรที่เรียบง่ายในหมู่บ้านอันห่างไกลในจังหวัด Fengjian
Why can't you be happy here?
ตัวคุง ลาวเองอยากจะออกจากที่นี่เหมือนกับบรรพชนที่
Our ancestors fought in great wars.
ทำสงครามใหญ่มานักต่อนัก
They died with honor and glory.
พวกเขาตาย ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี เรื่อง ราวการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ของเราจะถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น
Stories of our great adventures passed down for generations.
แต่ Raiden ไม่คิดเช่นนั้น ชาวไร่อาจดูไม่ยิ่งใหญ่แต่มัน
May not be glorious,
ช่วย ทำให้หมู่บ้าน
but what we do helps a village thrive.
เจริญขึ้นได้ นะ ทั้งสองก็แข่งกันเก็บเกี่ยวผลการเกษตร ใครแพ้จ่ายค่าข้าวร้านมาดามโบ มาดามโบออกมาต้อนรับเด็กหนุ่มทั้งสองด้วยตัวเองทั้งสองก็เหมือนลูกๆของนาง
For you two, whatever you want.
Thank you, Madam Bo.
วิชาการต่อสู้ก็ได้ มาดามโบเป็นคนสอนทั้ง
You spoil us.
Like the sun's I to prepare.
คู่เอง แม้ฤดูเก็บเกี่ยวจะทำให้มีเวลาฝึกน้อยแต่ทั้งคู่ก็ไม่ละทิ้ง
Your preparations will fail.
Good.
การฝึก
You haven't.
ระหว่างรออาหารทั้งสอง คนเถียงกันว่าใคร
That's not what I remember.
ชนะ การแข่งขัน
So that's how it is, eh?
Raiden ส่งเกวียนเสร็จก่อน
What do you say we settle this man to man?
แต่ Kung Lao อ้างว่าเดิมพันคือการเก็บเกี่ยวใส่เกวียนให้เต็มต่างหาก และ Kung Lao ชนะ เมื่อตกลงกันไม่ได้ Kung Lao จึงเสนอการต่อสู้ตัวต่อตัวเป็นการตัดสิน โดยมีชายลึกลับที่มีดวงตาส่องแสงเฝ้ามอง อยู่
Best two out of three?
ศึกครั้งนี้เป็น Kung Lao ที่เป็นฝ่ายชนะ Raiden ยังไม่เคยเอาชนะ Kung Lao ได้เลยสักครั้งเดียว สรุป Raiden เป็นคนจ่ายค่าอาหารครับ
Madam Bo! The
จากนั้นสำนักหลินควยได้มาหามาดามโบ เขารอคำตอบอยู่นำโดยสโมก แต่มาดามโบไม่ยอมคุยด้วย สโมกต้องเดินตามจ่ายค่า คุ้มครองให้เรา
You'll get nothing from me.
หรือจะให้พังร้านนี้ มาดามโบเลือกอย่างหลังครับ
Fortunate. Madam Bo!
เมื่อเด็กหนุ่มทั้งสองเห็นจึงต้องเข้ามาแทรกแซง จัดการสโมกกับลูกน้องของเขาได้ Raiden กับ Kung Lao ก็เจอกับนักรบสุดแข็งแกร่งอย่างซับซีโร่และสกอร์เปียน
Freeze where you stand.
Incompetent.
Kung Lao ได้รับแรงบันดาลใจจากการใช้หมวกขว้างเป็นอาวุธด้วย ไรเดนเรียก Kung Lao มาดูใจมาดามโบ
Dead?
นางยังไม่ dead ครับแถมยังลุกขึ้นมาดูดบุหรี่โชว์ได้อีก
Not yet.
ชายตาเรืองแสงก็เดินเข้ามาหา เขาแนะนำตัวเอง ข้าคือลอร์ดลิวแคงเทพแห่งไฟและผู้พิทักษ์ เอิร์ธเรียม
So, Madam Bo,
เขารู้ว่า มาดามโบได้คอย
are they ready?
ฝึกวิชาการต่อสู้ให้ทั้งสองคนตั้งแต่ยังเด็ก
A bit thick in the head, perhaps, but they are ready.
วันนี้ทั้งสองได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเหมาะสมที่จะมาเป็นนักสู้ของเขา
I am Lord Liu Kang,
การต่อสู้ทั้งหมดที่เพิ่ง เกิดขึ้นไปนั้นเป็นการทดสอบ
God of Fire and protector of Earth.
ลินควยเป็นสำนักเก่าแก่
So these two aren't thugs?
ที่ทิศตนเพื่อปกป้องเอิร์ธเรียมมาหลาย
The Lin Kuei is a centuries-old clan dedicated to Earthrealm's defense.
ศตวรรษแล้ว โลกเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเอิร์ธเรียมที่เป็นหนึ่งในหลาย อาณาจักรและทุกอาณาจักรรวมกันเป็นหนึ่งจักรวาล
Keep saying Earthrealm. Don't you mean Earth?
You boys have so much to learn.
ลิวแคงมาตามหา นักสู้ที่จะต่อสู้ในศึกระหว่าง เอิร์ธเรียมกับเอาเวิร์น
Earth is only a part of Earthrealm.
ที่จะจัดขึ้นในทุกๆหนึ่งร้อย
Earthrealm itself
ปี
is one of many realms.
แม้ที่นี่จะอยู่อย่างสงบสุข
Together,
แต่ก็มีชาวเอา
they comprise the whole of the universe.
เวิร์นบางส่วนที่อยากทำสงคราม กับเรา
The realms can be fierce, bitter rivals.
ชัยชนะ จากการประลองนี้จะช่วย หยุดยั้งสงครามได้ลิวแคง
That's why we need champions to
The Wuxi Academy awaits
เชิญเด็กทั้งสองไปฝึกวิชาต่อที่สำนักวูชิ
to continue your tutelage.
Kung Lao ตอบตกลงใน
I am ready, Lord Liu Kang.
ทันทีในขณะที่ไรเดน ลังเลเล็กน้อยที่จะต้องจากที่นี่ไป
And you, Raiden?
มาดามโบต้องพูดว่าเอิร์ธเรียมต้องการเจ้ามากกว่าที่นี่
I'm needed here.
การเป็นนัก สู้ จะเป็นการรับใช้
Earthrealm needs you, Raiden.
หมู่บ้านที่ดี
You'll best serve the village by being one of its champions.
ที่สุด ไรเดนจึงยอมตกลงลิวคังจะส่งทั้งสองคนไปก่อน
I understand.
เพราะเขาจะขอไปรวบรวมนักสู้คนอื่นๆมาอีก
Excellent. I will join you soon.
แล้วตอนนี้ก็จบ ลง
First, there are other champions I must gather.